วันนี้จะมาสาธิตการทำไก่ทอดกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยครับ
โดยวันนี้นะครับเราจะไปเลือกซื้อวัตถุดิบกันที่แมคโครนะครับ ก็ผมเดินทางไปทั้งหมด 4 คนนะครับ ส่งตัวแทนไป ผมก็จะนี้จะเลือกซื้อเป็นส่วนของปีกบนนะครับ เพื่อเหมาะสมกับการทอดที่รวดเร็วนะครับ ผมจะเลือกซื้อไปทั้งหมดวันนี้โดนค่าใช้จ่ายไปทั้งหมด 36 บาทนะครับ ก็ไปดูกันต่อเลยครับ
นะครับ เราเพิ่งซื้อของเสร็จจากแมคโครนะครับ
ไปต่อที่สถานที่ครัวแล้วนะครับ ไปกันต่อ
ที่บ้านน้องชนวัฒน์
5 minutes later.
เริ่มจากล้างไก่นะครับผม เปิดแล้วครับ เบาๆ ครับผม เอาถ้วยมาด้วยครับ นี่ครับล้างให้สะอาด
มันจะบาปผ้าครับเอาไหม
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเตรียมอุปกรณ์ก่อนทอดไก่นะครับ จะมีแป้งทอดกรอบ เกลือ น้ำมันหอย พริกไทย แล้วก็ไก่ แล้วก็น้ำนะครับ หลังจากเตรียมมาเสร็จแล้วมาหมักไก่กันต่อนะครับอันดับแรกใส่น้ำมันหอยครับ
น้ำมันหอยตรา
ของขึ้นมา ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้วยทอง
ใส่เลยได้ไหม
ทำ
โอ้ดูแล้วนะครับน้ำมันหอยน่าจะน้อยเกินไป
ต่อไปใส่รสดีนะครับ ตามชอบครับ
เค็มมากใสมาก
ไม่ใช่ครับ อยากให้อร่อย
ก็ใส่เกลือครับ
เฮ้ยขับผมชูรส
นิดเดียวพอครับเกลือ เดี๋ยวจะหวานเกินไป
โอ้โหนิดเดียวครับ
โอ้โห
ไปครับ ไปเรียบร้อยครับ ไปกันต่อ
ต่อมานะครับก็จะเป็นการผสมแป้งนะครับ โดยการใส่พริกไทยนะครับ แล้วก็ ใส่เกลือนะครับ แล้วก็ใส่รสดีนะครับ โอเคครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเคครับ
จากนั้นนะครับเราไก่ของเราคลุกไปที่แป้ง หนาๆ อุ้ย จากนั้นตามด้วยชุบน้ำอีกทีนึง ตามด้วยแป้ง หลังจากนั้นเราไปเอาแป้งไก่ของเราไปพักไว้ที่หม้อ ถ้วยของเราที่เตรียมทอดนะครับผม
ในขณะที่เราเริ่มทำการแล้วเพื่อนคนหนึ่งเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ ดูเขานะครับเขามาสายทุกงานนะครับผม
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราตั้งไฟโดยใช้ไฟกลางและนำไก่ลงไปทอดครับ
ขั้นตอนต่อมานะครับ เอาไก่ลง น้ำมันนะครับ
เช็คให้ดีนะครับว่าน้ำมันร้อนหรือยังครับ นี่อย่างนี้คือน้ำมันร้อนแล้วนะ ลงไก่ไปเลยนะครับ น่ากินเวอร์
นี่ครับวัยรุ่นปิกนิก ทอดไก่ข้างรถน้ำมันครับผม
หลังจากทอดเสร็จนะครับนำไก่ขึ้นไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ
ตักไก่ก็พอน้องน้ำมันไม่ต้อง
อร่อยมากครับไก่เหลืองกรอบอร่าม ทอดกรอบๆหอมกลุ่มๆเค็มปี๋ๆ